ละครสั้นเรื่อง รักกันอย่างไว เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดดีกว่า เช้าเร็วจังเลยวันนี้ น่าเบื่อจัง อันนี้ห้องทำงาน ไปห้องน้ำก่อน มันก็ต้องไปโรงเรียนอีก เอ้ยลืมไป วันนี้วันหยุด สบายแหละทีนี้ อืมสบายจังเลย น่าเบื่อจัง ขึ้นไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อข้าวอีก ไปหาเสื้อผ้าก่อนดีกว่า เดี๋ยวก็ต้องกินข้าว นี่มันก็ตีสิบแล้ว อ้าว วันนี้แม่ยังไม่ได้เอาตู้เสื้อผ้ามาใส่ที่บ้านให้เราเลย แล้วก็เพิ่งย้ายมาบ้านใหม่เนี่ย ไม่หาตู้เสื้อไม่ซื้อตู้เสื้อผ้าให้เราอีก ลองไปหาข้างบนอีกครั้งสิ ตรงนี้ก็ไม่มีแม่เนี่ยแม่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ตรงนี้ก็เป็นแค่ด่านฟ้า ก็ใส่ชุดนี้อีกแล้ว ไปกินข้าวดีกว่า หิวจะแย่อยู่แล้วต้องวิ่งอีก น่าเบื่อจังเลย เบื่อก็เบื่อ นั่งชมวิวสักแป๊บก็คงดี แม่ก็ทำกับข้าวอะไรก็ไม่รู้ ข้าวบ้าบอ อยากกินเลย ซื้ออาหารดีกว่า ขับยากจังเลยซอยก็แคบอ่ะ จีสิบเอ็ดแล้วเนี่ย ขับชนอยู่ได้ โอ้ยไหลแล้ว ไปซื้อกับที่บิ๊กซีดีกว่าหิวจะแย่อยู่แล้ว ซิ่งไปเลย โอ้ย ใช่ทางนี้ แม่ก็ซื้อบ้านใหม่ไม่ใกล้บ้านเก่าเลย น่าเบื่อจะตาย จำที่ก็ไม่ได้ ฝึกให้เราแค่วันเดียว แม่นะแม่ไม่ยอมซื้อบ้านใหม่ แบบใกล้ๆบ้านให้ โอ้ต้องไปซ่อมรถอีกเนี่ย ค่าตังค่าอะไรก็แพงจะตาย ไปซ่อมแม่งแล้ว ชนก็ชนไปเลย รถก็บุก โอ้ยรถไหลอีกแล้ว ว่าป่าเนี่ยต้องไปซ่อมแหละ ไปซ่อมดีกว่า เนี่ยดูสิ แม่ก็ซื้อรถซิ่งมาให้เราขับรถเบาๆแม่ก็ดู ว่าเราเป็นเด็กขับรถไม่เร็ว แต่แม่ก็กดเบาๆมันก็ขับเร็วตายแล้วเนี่ยทุกคน รถเราบุบหมดแล้ว บิ๊กซี่ก็ถึงแล้ว รถดีฟก็ดีฟไปตาย ชนแม่งเลย พ่อค้ารีบๆนะฉันรีบ โอ๊ย ตังค์ไม่พออีก เฮ้ย ก็ขอเงินน้องก็ได้ น้องไปขอเงินน้องนะแป๊บหนึ่ง พอดีเงินที่ต้องการ ไปได้พอดีเลย ทุกคน เราก็อาจจะกดแบบนี้นิดนึงนะยังไม่ได้ซ้อม กว่าจะได้เงินมา โอเค ขอบคุณนะจ๊ะพ่อค้า โอ้ยเงินก็เหลือนิดเดียว
เหลือเบา
ฮะน่าเบื่อก็น่าเบื่อ นี่ก็ตีสิบสองแล้ว ไม่อยากซิ่งเลยอะ แต่มันก็ต้องซิ่งอยู่ดีอ่ะ ปวดหัวจริงๆเลยแม่ให้ที่แต่ละที่เนี่ย ฉันชักจะปวดหัวตายแล้วเนี่ย ถึงแล้ว สวัสดีค่ะแม่ค้าวันนี้ขอซื้อของมาหน่อยนะคะพอดีหนูไม่ค่อยมีเงินนะคะ ซื้อขนมมาซื้อของอื่นด้วย ค่ะบ๊ายบายนะคะ เงินแค่หนึ่งเหรียญก็พอ กินบนรถเลยดีกว่า ไม่ไปกินบนรถ อืม อืม ใกล้ถึงแล้ว ตี หนึ่งโมงแล้วเหรอเนี่ย ขับรถยังไม่ทันถึงไหนหนึ่งโมงแล้ว ฉันเราชักจะปวดหัวแค่ที่ที่ แม่ให้มาเนี่ย ไปนั่งกินกับข้าวดีกว่า นั่งนี้เลย นั่งกินไปด้วย อร่อยจังบาร์บีคิว อืมเช้าแล้วเหรอเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า วันนี้แม่นัดใครไว้ก็ไม่รู้ ให้เราไปหาแทนแม่ ธุระอะไรก็ไม่รู้เป็นผู้หญิงซะด้วย ชื่อฟีน่า เอ้ย พ่อแม่บอกว่าฮีน่านั้นไม่ใช่ตัวเขา ไม่ใช่อีน่าที่ไปได้หรอก เขาชื่อไอรีเราชื่อไป มันต่างกันให้เราไปทำไม เอารถนี้ไปก็แล้วกัน เขาอยู่หรือยัง ให้เราไม่รู้เรื่อง ต้องไปยิ่งลื่นขวางไฟแดง ตำรวจจับแล้วก็น่ากลัว โอ้ยบ้านสีเหลืองซะแล้ว รถซิ่งซะด้วย เรามันซิ่งเรื่องที่สุดแล้วนะครับ โอ้ย ก็น่าจะมีแบบ ไฟแดงนิดนึงนะ ใครจ้า โอ้ยเจ็บจังเลย ไม่บอกทางนี้ให้ อุ้ย ให้ยายอะไรกันนะโอ้ย ทุกคน มันอุบาทนะเนี่ย โอ้ยเจ็บจังเลย บ้านนี้หรือเปล่าเข้าไปดูสิ ใครมาเนี่ย ใครอ่ะ พี่ก็ไม่ได้บอกอะไรนี่ สวัสดีค่ะใครคะ อ๋อผมชื่อฟาอินนะครับ แม่ผมบอกว่าให้มาอยู่กับคุณธุระแทน ผม แทนแม่ผมครับ จริงเหรอแม่เราไม่ได้บอกอะไรนี่งั้นเธอเข้าบ้านเรามาก่อนนะเราชื่อไอรินนะ โอเคครับ ตามฉันมาเลย ฉันต้องไปจับมือเธอก่อนใช่ไหมเนี่ย ทุกคนค่ะเราขอเปลี่ยนเรื่องแป๊บนึงนะ กลายเป็นเลิกกันแล้วแต่เราก็จะลงนะคะอาจจะไม่จบนะ แต่เราก็จะมีเรื่องอื่นให้ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะรีบถ่ายบอกว่ารีบถ่ายที่สุดแล้ว เราก็จะถ่ายเป็นวันตรุษจีนนะคะ นี่ห่าวค่ะทุกคน อาเชอร์อาเชอร์ปูเย่าหลาย อูเวอร์อูบัวต้าเมขออนุญาตดื่มน้ำค่ะ บ๊ายบาย